ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกเทื่อนึงตอนแลงๆเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งเม็ดมะปรางหวานนะครับที่ผมได้ทำการแช่น้ำไว้แล้วก็หมกขุยมะพร้าวไว้นะครับเป็นเม็ดมะปรางที่ผม
อันนี้นะครับ อันนี้
แช่น้ำไว้แล้วก็แกะเปลือกออก เรียบร้อยนะครับเนาะ หลังจากที่แช่ทั้งทั้งเปลือกไว้แล้วประมาณสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์นี้เม็ดมันยังบ่ทันแตกนะครับก็เลยทดลองแกะเปลือกเม็ดออกก็สิเหลือแต่เม็ดด้านในแบบนี้อันนี้เอามาแช่น้ำไว้ละอีกประมาณอาทิตย์รวมๆแล้วก็เป็นเกือบสาม สามอาทิตย์สามสัปดาห์นะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเริ่มแตกเป็นต้นอ่อนออกมานะครับรากก็ยาวพอสมควร นี่นะครับนี่ นี่นะครับอันนี้คือ เม็ดมะปรางหวานนะครับพี่น้องมะปรางหวานนะ ผมทดลองแกะทั้งหมดนะครับประมาณ หกเจ็ด เม็ดนะครับนี่ก็ งอกเกือบเบิดนะครับมีผมซื้อว่าสิมีเม็ดหนึ่งบ่งอกนี่มันแตกออกนะครับ มันแตกออกอันนี้บ่งอกนะครับนะครับอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ ข้างในนี่ครับผมหมกขุยออกพาไว้ทั้งทั้งเปลือกทั้งเม็ดที่มันมีเปลือกอยู่เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่จะเห็นว่าหากเขาออกมาเลย นี่แตกหากออกมาแล้ว นี่แหละครับ อันนี้พร้อมกันครับแช่น้ำแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้ประมาณสอง สองสัปดาห์นะครับแล้วก็มาแช่หมกขุยมะพร้าวอีกสองสัปดาห์นี่ นี่รากหักนะครับผมซื้อว่ารากเขาสิ ยาวละ กระรากหักไปอันนึง รากหักไปอันนึงนะครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนะครับ อันนี้แหละครับพี่น้องนี่นี่ เดี๋ยวผมสิค่อยๆเอาออกมาให้เบิ่ง นี่ครับ เม็ดที่ยังบ่ทันงอกเดี๋ยวผมก็ เอาหมกขุยออกผ่าไว้คือเก่านะ นี่นะครับอันนี้ เม็ดนี้ของซึ่งรากหักนะครับ นี่ ส่วนที่เม็ดที่มันบ่ทันได้งอกผมก็สิเอาหมกขุยออกผ่าไว้คือเก่านะครับพี่น้อง มีบ่ทันงอกก็มีถ้าสิงอกบ่พร้อมกัน ในงอกก่อนผมก็สิเอามาใส่ ลงถุงซ้ำก่อน นี่ครับ อันนี้งอกงอกแบบนี้นะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้เพิ่งรากเพิ่งงอกมาแต่ว่ายังบ่ทันได้ เกิดหน่อขึ้นมานะครับ นี่ ที่บ่คือ ที่ผมแกะเปลือกออกที่แกะเปลือกออกก็คือสีงอก งอกออกมา เป็นต้นอ่อนออกมานะครับนี่ นี่ลักษณะนี้ นี่ก็งอก เอาละครับพี่น้องอันนี้ก็สิมีงอกอยู่ประมาณ หกในหกเม็ดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็งอกประมาณนี้อันนี้สิมีต้นอ่อนขึ้นมาแล้วนะนอนขึ้นมาตัวนี้สิมีแต่รากขึ้นมาเดี๋ยวเอาไปลงถุงเพาะชำนำกันส่วนที่ยังบ่ทันงอกผมก็สิมกขุยมะพร้าวไว้ต่อนะครับ นี่ ที่นี่ผมสิเทลงเลยแต่มันอยู่ในตะกร้าเดี๋ยวมันอาจจะความชุ่มชื้นมันบ่สม่ำเสมอ อันนี้ก็มกลงไปจังซี่เลย นะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับพี่น้องส่วนที่มันงอกไปแล้วผมก็เสียไปลงถุงเพาะนะครับถุงชำนะครับ อ่ะ ไปเบิ่งขั้นตอนการเอาลงถุงชำต่อไปครับ ครับอันนี้ก็เป็นถุงดินเก่า กับที่ผมได้เพาะต้นไม้อย่างอื่นไปแล้วแต่มันบ่งอกนะครับมันบ่งอกมันบ่เกิด ก็สิเดี๋ยวมาใส่ เพาะมะปรางหวานต่อไปนะครับ เนี่ยผมก็สิเอาลงจังซี่ ผมสิใส่ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ส่วน อันนี้คือกันนะครับ นี่ อันนี้คือ แกะเม็ด ตัวนี้สิมีต้นอ่อนยอดอ่อนขึ้นมาลักษณะนี้ นี่ครับ ผมก็เสียลง ทางนี้เลย แล้วดินกบนิดนึงนะครับ เอาไว้ซ้ำนี่นะครับพี่น้องนี่ ครับส่วนที่เหลือผมก็สิเฮ็ดลักษณะเดียวกันวิธีเดียวกันนะครับพี่น้องครับขอ มาถ่ายพี่น้อง เบิ่งเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเทื่อเดียวนะครับตอนจบครับ ครับพี่น้องครับก็ลงถุงเพาะชำเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นหก หกเม็ดนะครับที่ เพาะบ่มขุยมะพร้าวไว้นะครับแช่น้ำไว้สาม สองอาทิตย์นะครับแล้วก็บ่มขุยมะพร้าวอีกอาทิตย์หนึ่งรากสิงอกนะครับแต่ว่าพอท่านจะเกิดต้นอ่อน ได้หกถุงนะครับหกเม็ดนะครับส่วน อันนี้ห้าเม็ดก็คือแกะเปลือกเม็ด แล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ อันนี้สิมีต้นอ่อนขึ้นมาพร้อมอันนี้นะครับ นี่ เห็นต้นอ่อนๆขึ้นมานะครับในห้าเม็ดนะครับอ่าพี่น้องเสร็จสิ้นมื้อนี้สิได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ ถึงการเจริญเติบโตของเม็ดมะปรางหวานว่า อันนี้แช่น้ำห้าถุงนะครับห้าเม็ดแล้วก็ หมกขุยมะพร้าวบ่แกะเปลือกอีกหกเม็ดนะครับ แล้วก็ที่เหลือยังบ่ทันได้งอกรากนะครับว่าเขาสิ รอด เจริญเติบโต ได้จักต้นจักเม็ดนะครับสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ